สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยเนาะกับ คลิปที่เป็นการทำกับข้าวทำอาหารนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพาทำน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้าสูตรง่ายๆนะคะ แต่ว่า รับรองอร่อยมากๆเนาะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยเนาะ ส่วนผสมอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริก พริกจะใช้พริกเขียวแดงรวมกันก็ได้ หรือว่าจะเขียวอย่างเดียวแดงอย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เนาะ แล้วก็กะปริมาณเอาเลยค่ะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า อันนี้น้ำปลาร้าเราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลทรายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีผงชูรสจะใส่ผงชูรสก็ได้ แต่ว่าของเราพอดีเราไม่ได้ใช้ผงชูรสเนาะ ก็เลยจะใช้น้ำตาลทรายในการตัดรสนิดหน่อยค่ะนะคะ เดี๋ยว เราจะนำส่วนผสมในส่วนของพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศไปคั่วกันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มคั่วกันเลยนะคะ ก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะ ลงไปในกระทะเนาะ คั่วไฟ กลางๆนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุก ค่ะเพื่อนๆพอคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ พริกหอมกระเทียมลงไปก่อนนะคะ โขลกรวมกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆของเราก็จะได้ความ ละเอียดประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีครกหินอยากให้ละเอียดกว่านี้ก็คือตำ ให้ละเอียดกว่านี้ได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่เราชอบเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่ก็คือ บางคนอาจจะงงว่าทำไมต้องใส่มะเขือเทศนะคะ อันนี้คือเพิ่ม รสชาตินะคะ มะเขือเทศเขาจะเพิ่มรสชาติให้น้ำพริกของเราอร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ลดความคาว ของน้ำปลาร้าด้วยนะคะ บางทีน้ำปลาร้าก็จะมีกลิ่นคาวนิดนึงเนาะ อันนี้เราก็ใส่ แล้วก็ บี้เขาลงไปอย่างเงี้ยค่ะ อย่าตำแรงนะคะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตาเนาะ เขาจะทำให้รสชาติของน้ำพริกปลาร้าเรามันกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย เรากะเอานะคะ กะเอาเองได้เลยว่าเราจะใส่แค่ไหน เราชอบรสชาติแบบไหนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำปลาเลยนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อตัดรส เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงชูรสเนาะอย่างที่บอกนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย เห็นไหมคะ นี่ อันนี้เราก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นได้หลายวันเลยนะคะ เก็บไว้ทานกับปลานึ่ง ปลานึ่งผักลวกไข่ต้ม หรือว่าพวกหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับข้าวเหนียว อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ น้ำพริกปลาร้าของเรา น่าทานไหมคะ นี่ อร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ลองทำกันดูเนาะ ก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Hasta luego.